อาจจะยังไม่รู้ว่ามันเป็น talent ของเรา
นะคะ มองเห็นจุดแข็ง มองเห็นข้อดีของตัวเอง
Define ความเป็นตัวเรามากขึ้น
เราสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้
การใช้จุดแข็งเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้คนมีคุณค่ามาก
นุกนะครับจาก Sniper Marketing นะครับ เป็น ซี อี โอ and Founder นะครับ ก่อนเรียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำทำ test สิ่งที่เป็นเครื่องมือนะครับของ Gallup ตัวเนี้ยเรามองว่าก่อนเรียนเนี่ยเวลาทำ research ออกมาแล้วเนี่ยบางเรื่องเอ่อเรารู้อยู่แล้ว แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเป็น talent ของเรา
นุ่นนะคะ ตำแหน่ง Chief Digital Officer นะคะ ที่ Sniper Marketing ค่ะ จริงๆ ความสำคัญของคอร์สนี้นะคะ จริงๆ แล้วนุ่นเชื่อว่าทุกบริษัทเนาะมีพนักงานอยู่แล้ว แล้วก็มีทีมงานในการทำงานให้เรานะคะ แล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีการตั้งเป้าหมายอยู่แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้ทีมงานเราอะค่ะ รับรู้ถึงเป้าหมายแล้วก็ไปถึงเป้าหมายเนี่ยนะคะใช้จุดแข็งของตัวเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะ achieve ตัวเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ ก็มองว่าทุกบริษัทเนี่ย ควรที่จะให้ความสำคัญกับพนักงานเนาะเพราะว่าพนักงานเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยในการไร้พากันไร้เพื่อให้เราเนี่ย achieve เป้าหมายของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ๊กปัญชลิกาตันพิกุลนะคะ ตำแหน่ง Account Manager จาก Sniper Marketing ค่ะ ตอนที่ได้รับว่าเออให้ต้องทำแบบทดสอบตัวเนี้ยค่ะ ตอนนั้นก็รู้แค่ว่าเป็นแบบทดสอบเพื่อหา strength ของตัวเอง แต่พอเราได้ทำแล้วอะค่ะ ก็คือจากจากแบบทดสอบที่ที่ทำมาเนี่ย พอผลลัพธ์มันออกมาค่ะ มันทำให้เรารู้ว่า top five ของเราเองอะค่ะ ที่เป็น strength อะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว หรือว่าเป็นจุดแข็งที่เด่นของเรา แต่ว่าเราอะไม่ได้แบบดึงออกมาให้มันชัดเจน วันนี้คือแบบทดสอบของ Gallup อะทำให้เราเห็นว่าจุดแข็งของเราอะค่ะ ที่มันชัดเจนแล้วมันสามารถพัฒนาเพื่อมาใช้ในการทำงานนะคะให้มัน success อะค่ะ มันมีอะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ชื่อโค้ดนะครับ ผมชันพัฒน์รัตนวงศ์ครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Sniper Marketing นะครับ ในตำแหน่ง เอ อี ครับ ที่ชัดเจนสุดคือเราได้รู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างเนี่ยฮะเอาจุดแข็งเราไปต่อยอดในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายฮะ
ครับ ชื่ออนุวัฒน์ปิ่นแก้วครับ ชื่อเล่นชื่ออ้วนนะครับ ตำแหน่งก็เป็น ไอ ที Project Manager ครับ เพื่อให้จุดแข็งเรามีประสิทธิภาพสูงสุด อาจจะต้องเริ่มเริ่มลงมือทำแล้วก็มีความพยายามมากขึ้นครับ
มิยาโกะนะคะ ก็เป็น Marketing Commu ค่ะ เป็น team lead ค่ะ ก็ อย่ายกตัวอย่างเลย มันจะมีข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่ ก็คือตัว strength ของเรามันเป็น competitor เรารู้สึกว่าเราไม่มีความที่จะแบบอยากจะ compete อะไรเลย ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องการจะไป compare หรืออยากจะแบบเป็นแข่งกับคนอื่น แต่พอหลังจากที่ได้เรียนแล้วค่ะก็รู้สึกว่าอ๋อมันไม่ใช่ พอเรามีมุมเนี้ยเราสามารถมองจุดต่าง เราอาจจะ compare ระหว่างในจุดขององค์กรของเรากับองค์กรอื่น เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้แบบมีการเออมองหาจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็พัฒนาในจุดอ่อนของเรานะคะ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นข้อที่แบบทำให้เราแบบ crack ได้อะว่ามันต่างจากที่เราเออเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ตอนแรกแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีมาก
ชื่อเจี๊ยบนะคะ ตำแหน่งงาน เอช อาร์ Specialist ค่ะ ก็จะแนะนำทุกคนว่ามาเรียนเถอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้จุดแข็งของเรา เพื่อที่จะสามารถนำพัฒนาตัวเองได้ แล้วพัฒนาทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นอะสมมุติว่าเราไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้
สนุกดีครับ ได้ความรู้สนุกด้วยครับไม่น่าเบื่อครับ
ถ้าบรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับ สนุกสนานนะครับ แล้วก็รองรับทุกสไตล์การเรียนรู้
ก็บรรยากาศค่อนข้างสนุกสนานค่ะ ไม่เครียด เป็นการเข้าหลักสูตรที่มีการสอดแทรกเรื่องของวิชาการแนวคิดต่างๆ แล้วก็ได้บรรยากาศ relax แล้วโค้ชทั้งสองท่านนะคะ โค้ชทั้งสองท่านเป็นคนที่เป็น expert ในเรื่องของการทำคอร์สนี้ปุ๊กแนะนำว่าทุกคนต้องมาเข้าค่ะ
ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ เรียนเลย ดีมาก เยี่ยมยอด
ซึ่งการโค้ชจุดแข็งเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่สถาบันให้ความสำคัญ แล้วจากการที่ไป certify เองได้เห็นว่าการใช้จุดแข็งเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้คนเนี่ยมีคุณค่ามาก ถ้าเขาได้สามารถใช้จุดแข็งของเขาเอง พัฒนาศักยภาพของเขาไปสู่ประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่า performance ในตัวเขาเอง เพื่อพัฒนาตัวเขาเอง เพื่อพัฒนาทีม และพัฒนาองค์กร สร้างศักยภาพในตัวเขา เพื่อไปสู่เป้าหมายของทีมขององค์กรเขาสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะพัฒนาตัวเองคลิกมาเลยค่ะ paacademy.me